สวัสดีครับทุกคนผม thada rubik นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้านี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ Moyu RS2M นะครับ ซึ่งเป็นรูบิก 2x2 ที่มีแม่เหล็กนะครับ ก็คือเป็น budget cube ที่มีราคาถูกมากๆนะครับผม โอเคนะครับ การรีวิวเจ้ารูบิกลูกนี้จะเป็นยังไง และจะถูกจริงๆไหม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปเลย โอเคนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกทุกคนไปนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้านี้นะครับ ก็คือ Moyu RS2M นะครับ ซึ่งเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม ไม่รอช้าครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเจ้านี้ให้นะครับ เป็น เหมือน Moyu mf3rs3m ครับ ก็คือเป็นนี่ครับ เป็นเหมือน อุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นไขควงนะครับ กับโปสเตอร์นะ ใบการ์ดนะครับผมวางไว้ก่อน มาดูที่นี่ดีกว่าครับ เจ้าตัวลูกครับผม อันนี้เป็น stand นะครับ หรือฐานวางนั่นเองนะครับ และนี่นะครับไฮไลท์เด็ดของเรานะครับ ก็คือตัวลูกนั่นเองครับผมข้างในไม่มีอะไรนะครับ มีเป็นพลาสติกนะครับ ที่ใส่มากับรูบิกนั่นเอง ก็รูบิกนะครับ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับแสงก่อนนะ โอเคนะครับ นี่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับก็รูบิกลูกนี้นะครับเป็น 2x2 แบบผิวด้านนะครับ ก็คือเหมือน mf3rs3m เลยนะครับ mf3rs3m 2020 เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นผิวด้านนะครับ ผิวด้านแต่ถ้าให้เดาเนี่ยเป็นผิวด้านแบบไม่ถาวรนะครับ ก็คือเราบิดไปสักพักอ่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นผิวเงานะครับ ก็คือเหมือนเจ้าตัว 3x3 ที่เป็น mf3rs3m 2020 เลยเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยเล่นไปสักพักมันจะเริ่มเงาแล้วนะครับ นะครับก็เรามาลอง first turn กันเลยดีกว่าครับผม สุดยอดมากเลยนะครับ ก็โอเคนะครับรูบิกลูกนี้นะครับ เท่าที่ผมได้บิดนะครับ ความรู้สึกแรกเลยคือ เด่นชัดเลยคือแม่เหล็กครับ แม่เหล็กทำหน้าที่ได้ดีมากครับ มันดูดแบบปึ๊กปักเลยนะ สำหรับผมถือว่าไม่แรงนะ ผมว่าอันเนี้ยกำลังดีเลยนะครับสำหรับ 2x2 เนี่ยครับ มันดูดแบบเข้ามือมากเลยอ่ะลูกนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองที่ผมรู้สึกได้แบบเด่นๆเลยคือมันมี cutting corner ที่เยอะมาก เนี่ยคือแบบที่ผมบิดไปมันยังแบบไม่ค่อยมี lock up เลยนะครับ คือมันแบบบิดได้คล่องนะครับ มันสามารถบิดได้อย่างไม่ติดขัดนะครับ เนี่ยครับ บิดแล้วสนุกอะครับนะครับพูดจริงๆนะเนี่ยอันนี้พูดจริงๆ แล้วก็อย่างที่3คือ speed ครับ มัน speed ได้กู๊ดมากเลยนะครับ เนี่ยครับมัน speed ดีจริงๆเลยนะครับ ก็คือมันเป็น speed ดีบวกกับแม่เหล็กดี แล้วก็บวกกับ cutting corner ที่เยอะนะครับสำหรับนี้นะครับ ก็คือผมว่ามันดีมากเลยนะตอนนี้นะครับ สิ่งที่เห็นเด่นชัดมาตอนแรกเลยนะครับ ก็คือมันดีมากนะครับ แต่เดี๋ยวเรื่องราคาเนี่ยผมจะบอกท้ายคลิปนะครับ ถ้าทุกคนรู้ราคาแล้วทุกคนต้องแบบอึ้งแน่นอนนะครับ ว่าทำไมมันแบบเฮ้ยราคามัน แค่นี้เองเหรออะไรประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมขอบอกก่อนนะครับว่า main ของผมตอนนี้นะครับก็คือ Walk 2M นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ Walk 2M นะครับ ก็ข้อสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือ Walk 2M จะเป็นลูกสีดำนะครับ ส่วน RS2M จะเป็นลูก Cigarette นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบิดให้ดูกันสดๆเลยนะ ก็คือข้อแตกต่างอย่างชัดเจนครับ ลูกนี้นะครับจะออกเป็นแนวแน่นๆนะครับWalk to M main เก่าผมเนี่ยจะเป็นแบบแน่นๆนะครับแน่นๆเลยนะครับ คือพลาสติกอะรู้เลยว่าพลาสติกหนา แต่เนี้ยแบบบิดเรารู้เลยว่าพลาสติกเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างบางนะครับ แล้วบิดคือมันใช้แรงน้อยกว่าเจ้า Walk to M เยอะมากนะครับ นะครับเนี่ยมันใช้แรงน้อยน้อยกว่าเจ้า Walk to M เยอะมาก อันเนี้ยใช้แรงน้อยกว่านี้นะครับ อันเนี้ยใช้แรงมากกว่า อันนี้ใช้แรงน้อยกว่า นะครับเห็นไหมดูรู้เลยครับ แบบมันใช้แรงบิดน้อยกว่า แล้วก็ speed นะครับ อันนี้เร็วกว่านะครับ เพราะว่ามันใช้แรงน้อยกว่าไง อันนี้มันแบบต้องใช้แรงเยอะแล้วมันบิดแล้วมันจะแบบปวดมือด้วยนะครับ อันนี้ speed ได้ดีกว่านะครับ ฟังจากเสียงนะครับ อันนี้จะออกแนวนุ่มนะครับ อันนี้จะออกเป็นแนวดายานใครเคยเล่นดายานนะครับ รุ่นนี้เลยเนี่ยคล้ายๆนี้เลยนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบ ออกแนวแบบมันก็คือสไตล์ MOYU เลยครับ อันเนี้ย คล้ายๆ MOYU Ring Pro ครับเมื่อก่อนอะแต่ว่ามันเพิ่ม cutting corner เข้ามานะครับ เนี่ยเพิ่มให้มีความโค้งมนมากกว่าเดิมนะครับ เนี่ยให้มี cutting corner มากกว่านะครับ ซึ่งถ้าถามตอนนี้นะ ตอนนี้ผมชอบลูกนี้มากกว่านะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบลูกที่มีความโค้งมนเยอะๆ มันแบบบิดแล้วมันสนุกอะครับ ลูกนี้บิดสนุกกว่านะครับ เพราะมันใช้แรงน้อยกว่าบิดแล้วมันแบบบิดต่อได้เรื่อยๆ มันไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ก็คือตอนนี้ลูกนี้ perfect แล้วนะครับสำหรับผมใช้แรงบิดน้อย speed ดี แม่เหล็กดี cutting corner เยอะ โอ้โห god เลยครับ แล้วเฉดสีนะ ก็ตัดกันได้อย่างชัดเจนทุกเฉดสีนะครับ ส้มแดง เขียวน้ำเงิน ขาวเหลือง เนี่ยครับ ตัดกันอย่างชัดเจนทุกเฉดสีครับ ราคาลูกนี้นะครับอยู่ที่ 230 บาทครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับ ลูกนี้มีราคาอยู่ที่ 230 บาทนั่นเองนะครับผม แล้วเจ้า The Walk 2M เนี่ยลูกนี้ประมาณ 600 นะครับ ก็คือซื้อไอ้นี่ได้ 3 ลูกอะ600 กว่าบาท The Walk 2M นะครับ แล้วได้ของแถมคือ Stand Cube แล้วก็เป็นสกรูนะครับ ตัวไขน็อตเนี่ย ก็คือคุ้มแล้วนะครับ แล้วได้คุณภาพขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ ผมพูดจริงๆนะครับ ก็คือดีมากๆนะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม และสุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณทางร้าน Cute Cube นะครับที่ทำการส่งรูบิกลูกนี้มาให้ผมทดลองและรีวิวนะครับผม ก็เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่า ผมมี RS2M แล้ว RS3M แล้วเรามารอดู RS4M กันดีกว่าครับว่ามันจะดีไหม แล้วมันจะมีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ลูกนี้ดีจริงๆนะครับ ที่ผมพูดผมไม่ได้อวยหรือว่าแบบอวยแบรนด์นี้หรือเปล่าไม่ครับ ผมพูดจริงๆ ไม่เชื่อลองซื้อไปลองแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ มันดีจริงๆครับผมที่ผมรีวิวผมไม่ได้โม้ผมพูดจากความจริงจากความรู้สึกจริงๆนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ solve ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ว่าการเล่นของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับ2 ลูกนี้นะครับผมโอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว